ครั้งแรกนะคะที่น้ำหวานไปต่างประเทศก็คือประมาณ สิบสอง ปีก่อนนะคะ คือตอนที่น้ำหวานอายุประมาณ สิบแปด น้ำหวานได้มีโอกาสเดินทางไปประเทศเยอรมันครั้งแรก แล้วก็เป็นการเดินทางที่เปิดมุมมองของความรักของน้ำหวานมากเลย ในแง่ของการแสดงความรักนะคะ ก็คือน้ำหวานโตมาในครอบครัวไทยเนาะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยแสดงความรักต่อกันเท่าไหร่ ไม่เคยบอกรักกัน แล้วก็ไม่เคยเห็นเขากอดหรือจูบกันให้เห็นนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่วัฒนธรรมไทยเนาะ ตอนที่น้ำหวานไปเยอรมันครั้งแรกนะคะ ก็เห็นพ่อแม่ของแฟนนะคะ เขาแบบว่ากอดจูบกัน แล้วก็มันน่ารักอะ เราก็เลยคิดว่าเรา เรา adopt ความแบบน่ารักของการแสดงความรักที่นู่น เราก็ชอบมากนะคะ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่า เออ น้ำหวานรู้สึกว่าการเดินทางไปต่างประเทศอะ มันค่อนข้างที่จะเปิดมุมมองใหม่ๆให้เรา ทำให้เราแบบได้เห็นในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นนะคะ แล้วน้ำหวานก็รู้สึกว่า เออ การแสดงความรักมันเป็นอะไรที่จริงๆแล้วน้ำหวานชอบนะ น้ำหวานก็เลยคิดว่าเวลาเรามองหาคนรักอะ เราก็จะมองหาในแนวเดียวกัน ก็คือคนรักที่สามารถแบบแสดงความรักกับเราได้ คนรักที่แบบสามารถบอกรักเราได้ แล้วก็คนรักที่ไม่ ไม่ได้เห็นการแสดงความรักเป็นเรื่องแบบน่าอายหรือเป็นเรื่องที่ไม่ชอบธรรมอะไรเงี้ย อันนี้ก็ทำให้เราค้นพบตัวเองไปด้วยนะว่า เออ มันมีสิ่งนี้อยู่ในโลกด้วย แล้วมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกดี น้ำหวานก็เลยมาคิดกับตัวเองว่า เออ จริงๆแล้วมันก็ทำให้ตัวเองได้ค้นพบสิ่งที่ตัวเองไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะ ตอนนั้นน้ำหวานก็อยู่กับตัวเองมา สิบแปด ปีแล้ว เรายังเพิ่งรู้เลยอะว่าเราชอบแบบนี้อะ เราชอบ เราชอบคนรักที่แบบแสดงความรักเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย เออ ตอนนั้นมันก็เหมือนเป็นการเปิดเซนส์ให้ตัวเองรู้ว่า เออ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่เราจะต้องแบบค่อยๆสังเกต ไม่ว่าจะเป็นจากตัวเองแล้วก็จากสิ่งแวดล้อมรอบข้าง แล้วอะไรชอบอะไรที่เราไม่ชอบ ก็เอามาประยุกต์ใช้ให้มันเป็นแบบตัวเรา อันนี้ก็คือประสบการณ์ที่อยากมาเล่าให้ฟังนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีประสบการณ์อะไรที่เมืองนอกที่แบบประทับใจก็ลองบอกมาได้ในคอมเมนต์นะคะ จริงๆน้ำหวานอะมีอีกหลายเรื่องหลายประสบการณ์เลยที่แบบชอบมาก มีที่ไม่ชอบก็มีนะคะที่เมืองนอก แต่ว่าวันนี้ก็เอามาเล่าให้ฟังประมาณนี้เนาะ